สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับพวกเราครับในรายการสภาชาวบ้านครับ
สภาชาวบ้าน
ผมแฮกอภิสิทธิ์หนุ่มน้อยหน้ามนขวัญใจคนยากแท้ๆแนวแท้ๆก่อ
ค่ะ ดิฉันสาวสวยมวยเกินอวบต้อมสุดารัตน์ค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ เราจะพบกันอย่างนี้เป็นประจำนะคะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ
ฮะ
ซึ่งวันจันทร์ถึงศุกร์นี้นะคะ บอกไว้ก่อนค่ะ เป็นรายการสดนะคะ เราจะมาจัดรายการกันแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ
เอาแล้ววันเสาร์อาทิตย์แช่แข็งเลยคุณ
เสาร์อาทิตย์ไม่ได้แช่แข็งนะคะเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะเป็นสภาชาวบ้านสัญจร
ฮะ
เราจะไปสัญจรตามอำเภอจังหวัดต่างๆ
ครับ
ทั่วประเทศไทย ใครสนใจอยากให้เราไปสัญจรที่ไหนนะคะ โทรศัพท์เข้ามาบอกกัน หรือไม่งั้นก็ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาในรายการก็ได้นะคะ ที่หมายเลข สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก จำง่ายๆเลยหรือว่าโทรศัพท์มาค่ะ
ครับ
ช่วงนี้เราเปิดรับสายตลอดรายการเลยนะคะ หมายเลขค่ะ ศูนย์สอง ค่ะ เก้าสามสี่ เก้าสองห้าแปดถึงเก้า นะคะ พบกันอย่างนี้เป็นประจำค่ะ ทางช่อง เอ็ม วี I-News Channel ค่ะ
วันนี้เปิดประเด็น เอส เอ็ม เอส ครับ
ค่ะ
คุณเชื่อมั่นรัฐบาลหรือเอกชนในการจัดการน้ำปีนี้ครับ
ว่า
อ่า
อืมค่ะ
คอยดูว่าบางบางบางท่านเนี่ยบอกว่าเอกชนจัดการได้ดีกว่าบางท่านบอกว่ารัฐบาลจัดการได้ดีกว่าเชื่อมั่นรัฐบาล รัฐบาลชุดนี้ว่าจะจัดการน้ำปีนี้ได้อย่างแน่นอนฮะอันนี้คือประเด็นของเราฮะ
ค่ะ ค่ะอ้าว เริ่มส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้แล้วนะคะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ
ครับ
ที่หมายเลข สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หรือว่าอยากจะให้รัฐบาลกับเอกชนร่วมมือกันก็โทรมาบอกกันได้ค่ะที่หมายเลข
ครับ ฮะ
ศูนย์สอง ค่ะ เก้าสามสี่ เก้าสองห้าแปดถึงเก้า ตอนนี้เราเปิดรับสายเรียบร้อยแล้วค่ะไปตีเกาะกัน
ก่อนที่จะ คุณต้อมก่อนที่จะไปพูดคุยกันนะฮะ
ค่ะ
ต้องตีเกาะบอกข่าวก่อนครับตีเกาะเปิดสภาครับ
อ่า ค่ะ
ช่วงเปิดสภาชาวบ้าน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  ครับเปิดสภาเรียบร้อยแล้วฮะท่านผู้ชมหรือท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่ชมอยู่ทางบ้าน
ค่ะ
ฮะยกก็ต้องยกมือนะฮะยกโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดกดกดโทรเข้ามาตอนนี้เลยฮะเบอร์อะไรครับคุณต้อม
อืม ค่ะ ศูนย์สอง ค่ะ เก้าสามสี่ เก้าสองห้าแปดถึงเก้า นะคะ
มาพูดคุยกันครับคุณเชื่อมั่นรัฐบาลหรือเอกชนในการจัดการน้ำในปีนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ อยากให้ใครจัดการน้ำนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือว่าเอกชน หรืออยากให้ทั้งสองฝ่ายร่วมมือกันนะคะ ตรงนี้ดิฉันก็เห็นด้วยค่ะ อยากให้ร่วมมือกันปรองดองกันเนี่ย ทุกอย่างจะไปได้ดีนะคะ
ครับ
ค่ะ วันนี้ค่ะ เราได้รับเกียรติมากๆเลยนะคะ จาก แขก เอาเอายังไงดีเป็นแฟนสภาชาวบ้านอ่ะท่านเป็นแฟนรายการสภาชาวบ้านค่ะก็วันนี้ได้รับเกียรติค่ะมานั่งอยู่ในนี้แล้วนะคะ
ฮะ
ค่ะขอต้อนรับคุณสุภักดิ์ริรัตนกุลนะคะมาดูรายการของเราในห้องส่งนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งเราจะมองว่ามีแต่ชาวบ้านที่ตัดอ้อยอยู่แถวสีเทพใช่ไหมเป็นคุณยายวันนี้โอ้โหมาแบบไฮโซมากเลยฮะ
ใช่ค่ะ อืม ไฮโซมากเลยนะคะ
เจ้าของศูนย์เบนซ์ครับ
ค่ะเบนซ์วิภาวดีนะคะค่ะมาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ฮะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณสุภาพครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮะ
ค่ะอ๋อ
นี่เป็นเจ้าของศูนย์เบนซ์จาก วิภาวดีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มาตัวเปล่านะคะวันนี้คือไม่อยากบอกจังเลยน่ะไม่อยากบอกเลย
ฮะ ฮะ
เนี่ยคุณแฮกเสื้อดิฉันสวยไหม
สวยครับ
ค่ะ
ทำไมฮะ
ได้มาจาก ไต้หวันเอิ่มที่ไหนนะอ่าเกาหลี
อ๋อเขาซื้อมาฝาก
ค่ะคุณสุภักซื้อมาฝากด้วยจากเกาหลีนะคะขอบคุณมากๆเลย
<laughs> โอ้ดีใจเขาตรงนี้เลยนะครับ ครับ
<laughs> ซื้อมาปุ๊บก็ใส่เลยนะคะ
ฮะ
ค่ะ
เอา
อ้าว
วันนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ฮะบอกข่าวดีกันนิดนึง
ค่ะ
ท่านใดที่โชคดีก็ยกมือแล้วก็โทรศัพท์ขึ้นมาด้วยนะฮะ
ค่ะ
หมายเลขที่ออกรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
สามสองศูนย์หกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้า
ตืดตืด ฮะ
อืม
รางวัลเอ่อเลขท้ายสองตัว
ค่ะอะไรคะ
หมายเลขที่ออก สาม สองตืดตืดอ่า
โอ้โห สามสอง
สามสองโอ้โหเสียดายมากเลย
โอ้
ถ้าซื้ออายุตัวเองเต็มๆเลยเนี่ยสามสิบสอง
แล้ว แล้วสามตัวท้ายสามตัวสามตัว
สามตัวหมายมีมีสี่รางวัลนะ
เลขท้ายสามใช่
เลขท้ายสามตัวมีสี่รางวัลรางวัลที่หนึ่งหมายเลข เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้า
ครับ
แล้วก็สี่สองหกค่ะ
แล้วก็
สี่เก้าแปดค่ะ
ครับ
ห้าเก้า
ห้าเก้าอะไร
คุณหลอกคุณปิดเนี่ยจะรู้ได้ยังไง
<laughs>
อุตส่าห์รีบแย่งพูดจะได้เร็วๆ
ห้า เก้าแปด
แปดค่ะ
ตืดตืดอ้าวครบแล้วนะครับหมายเลขที่ออกนะ
ค่ะ
ถ้าใครดวงดีก็โทรศัพท์มาบอกกันบ้างนะ
ค่ะ
ครับ
อ่าใครดวงดีก็โทรมาบอกกันค่ะ
ครับ
สาเหตุที่เราเอาเรื่องนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องเอ่ออยากให้เอกชนหรือรัฐบาลเข้ามาแก้ไขน้ำท่วมเนี่ยค่ะก็มาจากหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเนี่ยนะคะธุรกิจตอนนี้หลายๆธุรกิจไม่ว่าจะเป็นโรงงานนิคมอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ย
ครับ โรงงานอุตสาหกรรมใช่ไหม ฮะ
คือตอนนี้เขาเริ่มแบบว่า บางโรงงานนี้ถึงขนาด ปิดโรงงาน
คืออย่างนี้ที่
ย้ายฐานไปอยู่ต่างประเทศเลยนะคุณแฮกค่ะ
คุณต้อมประเด็นที่เราถามมาเนี่ยคุณเชื่อมั่นรัฐบาล คุณเชื่อมั่นรัฐบาลหรือว่าเอกชนเนี่ยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีเอกชนอ่าแล้วก็มีอ่านักลงทุนต่างชาติที่มาตั้งโรงงานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กลัวเอาไม่อยู่
อืม
แต่ท่านรัฐบาลบอกว่าเอาอยู่
ค่ะ
แต่ปีนี้ผมว่าเอาอยู่นะ
เอาอยู่ไหมแต่ทีนี้
เห็น ฮะ
รัฐบาลเอาอยู่คืออย่างนี้ค่ะตอนนี้รัฐบาลเขาบอกว่า
ครับ
ตอนนี้จัดกำหนดการเดินทางตรวจราชการแล้วก็ไปดูแลแก้ไขปัญหาน้ำท่วมกันแล้วนะคะ
อืม อ่า
เมื่อวันที่เขาจะเดินทางกันค่ะวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด นี้ค่ะโดยที่จะเริ่มไปดูที่ไปตรวจบริเวณเขื่อนสิริกิติ์ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ว่าจะดูการระบายน้ำเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะส่วนภาคเอกชนก็ไม่น้อยหน้าค่ะคุณแฮกเขาบอกว่าเอกชนเนี่ยตอนนี้นะคะหลายๆโรงงานกระเตื้องขึ้นค่ะเขาบอกว่าภาคเอกชน
ครับ
รวมตัวกันค่ะอยากจะให้สร้างสร้างรถลอยฟ้านะคะแต่ก็มีภาคเอกชนหลายที่ค่ะเขาก็พยายามที่จะ พยายามที่จะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะคะโดยเฉพาะนิคมอุตสาหกรรมบางกะดี
คือตอนนี้เนี่ยเขาออกมาบอกว่า
ค่ะ
ทั้งเขื่อน สิริกิติ์ เขื่อน
ค่ะ
อะไรอีกอะ ชลสิทธิ์ป่าสักป่าสักชลสิทธิ์
ป่าสัก
ผมพูดกลับกันเหมือนหวยจะได้ถูกไง
เอาคุณพูดให้หายง่วงเลยอ่ะ
เออซื้อหวยไม่กลับได้ไงคุณ อ่า แล้วก็เขื่อนภูมิพลเขาจะปล่อยน้ำลงมาฮะเขาจะได้ประชาชนจะได้สองเด้งช่วงหน้าแล้งเนี่ย
คือตอนนี้ ทำไมคะ อืม
เขื่อนปล่อยน้ำลงมา
ค่ะ
อ่าแล้วก็เกษตรกรก็จะได้มีน้ำทำด้วย
อืม
ช่วงน้ำหลากช่วงฝนหน้าฝนฝนตกเนี่ย เขื่อนทุกเขื่อนเนี่ยจะได้รองรับได้อีกรองรับน้ำได้อีกปีหน้าอ้าวแผนนี้ดีนะดี
ใช่ ค่ะ ดีมากเลยค่ะ
ครับอันนี้เป็นแผนรัฐบาล
ค่ะ
<coughs> ครับ
ค่ะส่วนภาคอุตสาหกรรมนะคะ
อืม
ก็ที่นิคมอุตสาหกรรมบางกะดีนะคะเขาบอกว่าเขาได้ยื่นกู้เงินเลยจากธนาคารออมสินนะคะเจ็ดร้อยล้านบาท
ครับ
เขาจะเอาไปทำอะไรรู้เปล่าคะ ไปเขาจะเอาไปแก้ไขปัญหาน้ำท่วมป้องกันป้องกันก่อนเขาว่าจะเสร็จก่อนเดือนสิงหาคมนี้แน่นอนเขาจะสร้างเขื่อนค่ะกั้นน้ำสองชั้นเลยแล้วก็เขาบอกว่าสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนด้วยนะคะเพราะว่านักลงทุนหลายคนค่ะคือหลายโรงงานหลายบริษัทนะคะหนีออกไปอยู่ต่างประเทศแต่บางคนเขาบอกว่าไปอยู่ต่างประเทศไม่ดีเพราะว่าในด้านโลจิสติกเกี่ยวกับเรื่องการขนส่งอะไรพวกนี้นะคะของต่างประเทศเนี่ยสู้ประเทศไทยไม่ได้ค่ะคุณแฮก ค่ะเขาก็ยังอยากอยู่ประเทศไทยอยู่นะคะ
ก็บาง <coughs> ฝ่ายฝ่ายเอกชนก็ยังเชื่อมั่น
ค่ะ
รัฐบาลอยู่นะฮะแล้วก็แล้วก็ถามผู้ชมทางบ้านครับท่านใดต้องการให้
ค่ะ อืม
จัดการน้ำแบบไหนในปีนี้นะจะให้ทำอย่างไรก็โทรก็มาคุยกันนะหรือส่ง
ใช่ค่ะ
เอส เอส มาก็ได้นะครับ
หรือไม่งั้นคุณผู้ชมคิดว่าอยากให้รัฐบาลหรือว่าเอกชนแก้ไขปัญหาน้ำท่วมโทรศัพท์มาบอกกันดีกว่าตอนนี้เราเปิดรับสายเรียบร้อยแล้วค่ะที่หมายเลข
ครับ
ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปด เก้า นะคะโทรเข้ามาพูดคุยกันนิดนึงคือเรานะคะสภาชาวบ้านเนี่ยอยากจะฟังความคิดเห็นของคุณผู้ชมด้วยนะคะว่าเออคุณผู้ชมมีความคิดเห็นกันบ้างอย่างไรแต่ละท่านไม่เหมือนกันแน่นอนนะคะเราก็จะหาประเด็นเด็ดๆอย่างเงี้ยมาคุยกันทุกวัน
นี่คุณต้อม
อะไรคะ
ก็เพราะผู้ชมทางบ้านนี่ขอมาเนี่ยเราถึงจัดรายการเจ็ดวันเต็มๆเลย
ใช่ค่ะ
ฮะเหนื่อยขึ้นอีก
ค่ะ อืม
แต่ยอมเหนื่อยเพื่อความสุขพี่น้องประชาชนไง
ไอ ใช่ค่ะเราเหนื่อยนะค่ะแต่ว่าเราก็ยินดีเหนื่อยเนาะ
ฮะ ครับ ครับ
คือวันเสาร์อาทิตย์นะคะคุณผู้ชมคะวันเสาร์อาทิตย์นี้รายการของเราเนี่ยจะไปสัญจร
ฮะ
จะไปคุยกับทางท่านผู้นำท้องถิ่นนะคะแต่ละท่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนายกอบตอบจนะคะอ้าว คุยไม่จบละพูดไม่จบเดี๋ยวขออนุญาตรับสายกันดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนรายการเราจะรอนานค่ะ
ทำไมฮะ ครับ
สวัสดีค่ะคุณฉัตรชัยค่ะสวัสดีอีกวันหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชัยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณฉัตรชัย ประเด็นวันนี้นะคะ เชื่อมั่นรัฐบาลหรือเอกชนในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม
ครับ
ผมว่าปัญหาน้ำท่วมเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่ารัฐบาลหรือเอกชนผมว่ามันต้องเป็นของประชาชนครับ
ครับ
ประชาชนในชาตินะครับ
ประชาชน ค่ะ
และต้องมีส่วนร่วมในการเข้ามาบริหารจัดการน้ำครับ
ฮะ
ต้องประชาชนครับ
ค่ะ
แล้ว
นะ
อืม
คุณคุณจัดชัย
ทุกมุมทุกส่วน
ต้องการให้ทำแบบไหนครับ
คือการบูรณาการเนี่ยประชาชนก็จะรู้ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ว่า ในท้องถิ่นเนี่ยถิ่นไหนที่มีที่ลุ่ม
อืม
ที่ดอนเนี่ยเขาจะรู้ที่ไหนที่จะเก็บกักน้ำได้
อ่า ครับ
อย่างเมื่อสมัยก่อนเนี่ยนะ
ค่ะ
แต่พูดจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องเป็นเราต้องหาเรื่องเรื่องต้นปัญหา
อืม
อืม
นะ
ฮะ
ค่ะ คุณฉัตรชัยคะ
ครับ
คุณฉัตรชัยหมายความว่าคืออยากให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม เพราะว่าเขาจะรู้ดีว่าพื้นที่ตรงไหนเป็นที่สูงที่ต่ำ ถูกต้องปะคะ
ครับครับ
ค่ะ
เขารู้ครับแต่นี้ว่าปัจจุบันเนี่ยอย่างอย่างกรมชลประทานเนี่ยอย่างปัจจุบันที่เขาทำเนี่ยนะเขามีจัดการกลุ่มบริหารจัดการน้ำเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มย่อยกลุ่มอะไรเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
เขากำลังดำเนินการเนี่ยผมว่าเขาทำถูกต้อง
ครับ
อืม
แต่ผมจะยกตัวอย่างอย่างเขื่อนกระเสียวเนี่ย
ค่ะ
นะทุกคนคุณไปดูเลยเขาก็บริหารจัดการน้ำเขาใช้ประชาชนเขาไปมีส่วนร่วม นะ
อืม
รัฐเพียงแต่ว่ามีเสนอว่าน้ำมีเท่าไหร่ในเขื่อนเขานอกนั้นประชาชนผู้เป็นผู้บริหารทั้งหมด
ครับ
ค่ะ
ผมเคยไปดูเขามาแล้วนี่เขาเขาบริหารจัดการของเขาเลย
อืม
นะ
อืม
อืม
ค่ะ
ครับ
นะ
อ่า นี่คือความคิดเห็นของคุณฉัตรชัยนะคะ คืออยากจะให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมร่วมกัน
ครับ
ค่ะเป็นความคิดเห็นที่ดีมากๆเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือต้องประชาชนครับ
ครับครับคุณชัดชัยครับขอบคุณมากเลยฮะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับ
ครับ
ครับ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 
ความคิดเห็นนี้ค่ะพรุ่งนี้
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ
คุยกันใหม่นะคะ คุณฉัตรชัย
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าคุณฉัตรชัย
อ้าวก็อยากให้ประชาชนมีส่วนร่วมนะฮะ
สายแรกค่ะ
ว่าจะจัดการน้ำแบบไหนทำยังไงดีนะฮะ
อืม
น้ำมาแล้วเราจะไล่ไปเลยไหมหรือว่าจะเอาไฟเผา
เมื่อกี้เขาพูดถึงเขื่อนกระเสียว คุณรู้จักไหม
ฮะ คนก็เสียว
เออ
เสียวผมรู้แต่กะเลยผมกะเสียวใช่ไหมกะเสียวอีกเอ่อที่ไหนนะ
<laughs> ไม่น่าถามเลย <laughs> คิดผิดละ
เอาคุณกะเสียว
<laughs>
คุณถามผมว่าเขื่อนกะเสียวอยู่ที่ไหนผมก็คิดอยู่เนี่ยเออแต่เสียวเนี่ยผมรู้
อ่ะ เหรอ
อ่า อยากรู้ไหมล่ะ
อะไร
อยากรู้ไหม
ไม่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  <laughs> ไม่เป็นไรค่ะดิฉันพอรู้จักอยู่นะคะเขื่อนกระเสียว
<laughs> เดี๋ยวคุณชัยครับพรุ่งนี้มาบอกแล้วเขื่อนกะเสียวอยู่เขตไหนจังหวัดอะไรนะฮะ
<laughs> ค่ะ
เป็นข้อมูลนะครับผม
ใช่ค่ะ
ฮะเอา เจ็ดวันหรรษากับสภาชาวบ้านครับ
โอ้โห อันนี้คุณไปเอาสโลแกนไหนมาคะเนี่ย
คิดเองเมื่อกี้เนี่ย <laughs> พอเห็นหน้าคุณราตรีไงคุณราตรีมาแล้วครับหน้าสวยมากเลยคิดหรรษานี่มันเป็นยังไงมองหน้าเขานึกจินตนาการไปไกลเลยอะ
โอ้โห ค่ะ วันนี้ อ๋อ วันนี้คุณราตรีมาใช่ไหม
มาแล้ว
มาหรือยังคะคุณแฮก
มาแล้วฮะ
คุณราตรีวิทยวัฒน์นะ
เออเขาส่งไอ้นี่มาเขาส่งเนี่ยรูปเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยส่งส่ง โอ้โหสวยมากเลยอ่ะเขาบอกอ่าอ่าคุณแฮก
โอ้โห นี่คุณไปเอาภาพตอนไหนมาเนี่ย
อ่าตอนนี้ คุณอะไรนะ
ไหนดูสิ
อ่าตอนนี้แตนมาถึงแล้วนะ
แตน คุณแตน
อ๋อแตนไม่ใช่แตน
ค่ะ
แตนมาถึงแล้วนะคะ
ค่ะ
ดีนะเป็นแตน
เออ คุณแฮกคุณรู้เปล่าว่าในกลุ่มของอุตสาหกรรมและก็ภาคธุรกิจอันนี้คุยกันนิดนึงนะคะเอาเข้าสู่เนื้อหานิดนึง
อืม ครับ ครับ
ค่ะคุณคิดว่าประเมินความเสียหายอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่รู้ไหม
เอ่อ
คือจากน้ำท่วมคราวที่แล้วเนี่ย
หมายถึงรวมๆใช่ไหม
แหมคุณก็เปิดดูซิในเนี้ยเออความเสียหายเท่าไหร่เนี่ย
เออ ความเสียหายทั้งหมดเหรอ
อืม
สองร้อยห้าสิบแปดบาท
<laughs> มันจะมากเกินไปแล้วค่ะ
โอ้อันนี้เอ้ยตารางเมตรโอ้โหผมลืมผมนึกว่า
เอาขออนุญาตรับสายดีกว่านะคะเดี๋ยวดิฉันจะไปบอกค่ะเดี๋ยวดิฉันจะบอกให้นะคะสวัสดีค่ะคุณนิธิกรค่ะจากจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ผมนึกว่าเป็นเงิน
ครับ
ครับคุณนิติกรครับ
ค่ะ คุณนิธิกรคะครั้งแรกหรือเปล่าที่โทรมา
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณมากเลย
ครับแล้วดูครั้งแรกไหมฮะคุณ
ครับ
ครับ อ่าประเด็นนี้
ครับโทรมา
อ่ะ
ประเด็นนี้คิดว่าไงฮะ
ครับ
คุณนิธิกรคะปิดปิดทีวีแล้วก็ฟังเสียงในโทรศัพท์อย่างเดียวนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสะท้อน คุณคุณนิธิกรคะ
ครับ
ค่ะเรียบร้อยแล้ว
ครับครับดีเสียงดีๆนิดนึงครับคุณนิติกร
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
อ่า คือคือเรื่องการจัดการน้ำนี่นะฮะ
ครับ
ค่ะ
คือมันมันมีหลายฝ่ายนะมันไม่ไม่ค่อยลงกันแล้วก็มันทำ
อืมอืม
อืม
ให้การบริหารจัดการไม่ทันนะ
ครับ
ค่ะ
ครับเรื่องนี้มันต้องอยู่ที่รัฐบาล
ฮะ ครับ
ว่าอย่าอย่าทำเป็นหลายฝ่าย
อืม
ค่ะ
ต้องต้องทำอะไรต้องให้ร่วมมือกันไม่ใช่โอ้ฝ่ายนู้นก็ทะเลาะฝ่ายนี้ก็ทะเลาะ
ครับ
อืม
กรรมก็อยู่กับชาวบ้าน
อืม
ค่ะ
แทนที่จะมองมองให้ทะลุไปถึงไหนถึงไหนไม่ทะลุหรอกครับมาทะเลาะกันครับ
อ๋อ
อืม
เออก็เลยกลายเป็น
ค่ะ
อะไรจัดการไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
คนนั้นก็ขัดคนนี้ก็ขัดกันอย่างนู้นอย่างนี้ คิดดูลำคลองบางลำคลองอย่างเทพไม่มีน้ำแต่ข้างบนนี่ท่วมท่วมไหลเข้ามาไม่ได้เป็นเพราะอะไร
คุณนิ ใช่ใช่ใช่ครับคุณนิติกรครับคิดว่าปีนี้เนี่ยรัฐบาลจะเอาอยู่ไหมฮะ
อืมถ้าน้ำขนาดนี้ให้ดาก็เอาไม่อยู่แล้ว
เอาไม่อยู่ใช่ไหม
น้ำมันเยอะเกินใช่ไหมคะ
มาน้ำมันมากเกิน
ค่ะ
อืม
ถ้าปล่อยให้ไหลธรรมชาติมันก็ท่วมหมดทุกที่เลย
ที่บ้านท่วมไหมคะปีที่ผ่านมา
อืม
อ๋อไม่ท่วมหรอกครับ
ไม่ท่วมใช่ไหม
เอ่ออยู่อยู่
บ้านผมเคยเคยท่วมเมื่อปีสามเก้า
คะการ
ครับ
ค่ะ
เคยท่วมแต่แต่ก็ไม่มากเพราะว่าระบายไปตามธรรมชาติไม่มีใครไปกั้นไปกันอะไร
อืม ค่ะแล้วกลัว
ฮะ
แต่ที่ดูเขาทำบริหารจัดการปีนี้มันมันคล้ายๆกับไม่ให้ท่วมแต่ไม่ได้คิดถึงว่าข้างบนมันมากเท่าไหร่
ไหมคะ ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วกลัวไหมคะกลัวน้ำท่วมไหมคะ
อย่างเงี้ย อ๋อก็ก็กลัวแต่ผมเกิดมาก็ท่วมมาเยอะแล้วครับ ผมอายุห้าสิบกว่าเนี่ยท่วมมาตั้งแต่อายุเล็กๆกับผมเด็กเจ็ดสิบก็ลอยน้ำได้เลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
คุณนิติกร
บ้านอยู่ริมน้ำแม่กลองฮะริมน้ำแม่กลอง
ผมถามผมผมถามนิดนึง เออ
ครับ
ถามเป็นความรู้ขำๆนะ
ครับ
น้ำท่วมบ้านเคยท่วมมาแล้วใช่ไหม
เคยฮะ
น้ำท่วมป่าเคยไหม
ผมไม่เคยฮะ
<laughs> คืออยากจะพูดอะไรมันพูดไม่ได้แล้วมีไหมมีไหม
<laughs> ไปไกลไปไกลคุณ
คืออย่างนี้คือบางคนเนี่ยน้ำท่วมปากพูดไม่ได้พูดได้อยู่ที่เดียวคือสภาชาวบ้านไงฮะ
ถ้า
ค่ะเป็น
ถ้าไปพูดกันก็พอดีมันเดี๋ยวจะปากเดี๋ยวปากเจอ
ฮะ
ค่ะ จริงๆแล้วคุณนิติกรหมายถึงว่าอยากจะให้รัฐบาลกับภาคเอกชนเนี่ยทุกฝ่ายเลยร่วมมือกันใช่ไหมคะ
ใช่ร่วมมือ
ค่ะ
อืม
กันแล้วก็
และอยากจะให้ปรองดองกันไม่อยากจะให้แตกแยกกัน
ไม่อยากให้แตกแยก
ค่ะ
อยากให้ไปในทิศทางเดียวกัน
ฮะ
อืม
ถ้าขัดกันแล้วเนี่ยถ้าขัดกันก็เหมือนกับต่างคนต่างไม่มีความรู้
ค่ะ
อืม
เพราะว่าต่างคนต่างมองคนละอย่างแสดงว่าไม่มีความรู้เรื่องนี้
เนี่ยเขา
อืม
อ๋อ เขาถึงได้เรียกว่าสามัคคีคือพลังไงคะ
คุณ เชื่อสามัคคีคือพลัง
ค่ะ
ทีนี้ขัดกันขัดเพราะอะไรเพราะว่ามุมมองต่างแต่ละคนนะมองไม่ทะลุ
ครับ
อืม
แล้วเวลาจะ รู้ว่าทางน้ำอ่ะมันเป็นทางไหนที่ที่เคยไหล
ค่ะ
ก็ไปสร้างบ้านสร้างทาวน์เฮาส์สร้างหมู่บ้านอะไร ถมดินกันหมดเลยอย่างเงี้ย
ครับครับผมคุณนิติ
ค่ะ
เนี่ยปัญหาเนี่ยปัญหานี่ไม่ต้องไปแก้หรอกครับแก้ไม่ตกหรอก
กรครับ
แก้ไม่ตก
คือคือคุณ
ถ้าน้ำขนาดนี้รับรองแก้ไม่ตก
ใช
ผมเข้าใจว่าคุณนิติกรไปฝากเรื่องนี้ไว้อย่าไปสร้างบ้านสร้างตึกสร้างถนนหนทางกันสายน้ำทางน้ำไว้
่
ใช่
ใช่ไหม ครับ
เนี่ยเรื่องเรื่องนี้สำคัญมากแต่
ฮะ ครับ
ค่ะ
ว่าการบริหารจัดการไม่มี
อืมอืมอืมครับครับเอาฝากไว้กับรัฐบาลกับเอกชนที่รับผิดชอบด้วยนะครับคุณนิติกรครับขอบคุณมากครับ
ฮะ ครับครับผม
ค่ะ
ผม
ครับครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณนิติ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับครับ
กรนะคะ ค่ะ
ฮะฮะฮะเอาแกบอกว่าแกโชคดีนะ
ค่ะ อืม น้ำไม่ท่วมนะ
น้ำมันเคยท่วมปากแก
แล้วคุณเคยไหมเออเออถามหน่อย
เคยที่มันอึดอัดใจโอ้โหบางทีเห็นราตรีสวยเราเราไม่กล้าชมมันไม่กล้าพูดเออ
แต่คุณ เหรอ อันนี้เรื่องธรรมดาเจอคนสวยแต่ทีเนี้ยดิฉันน่ะโดนบ่อยทำไมไม่ถามกลับมั่งล่ะ
น้ำท่วมปากไง อยากจะ ถามว่ายังไง
ว่าเคยเจอน้ำท่วมปากไหม
คุณคุณเคยไหมล่ะ
โอ้โห คุณบ่อยมากเลย น้ำท่วมปากกับคุณเนี่ย
เอ
<laughs> อยากพูดหลายๆอย่างแต่ไม่กล้าพูดนะคะ
ฮะ เอามีสายต่อไหมครับ
<laughs> ค่ะ อ่าคือคุณแฮก
ครับถ้ายังไม่มีเราก็คุณต้อม
จริงๆ อะไรคะ
เราไปเข้าช่วงที่สองดีไหมเพราะเห็นบอกว่าคุณแตนราตรีมาแล้วฮะมาถึงแล้วครับผม
อ้าวจริงเหรอ เห็นเขาบอกว่าวันนี้จะมาร้องเพลง
เขาจะมาร้องเพลงให้ฟัง เออเขาบอกอินเทรนมาเลยมาจากเกาหลีเลยอะเพลงเกาหลีเออ
เหรอคะ เพลงเกาหลีด้วย
เออ
อุ้ยงั้นอยากฟังไปพักเลยคุณแฮกไปพักเลย
ครับผมช่วงหน้ามาพบกับคุณแตนราตรีวิทยวัฒน์ครับช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ